กับพี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงค่ะว่าเราเป็นใครอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อ Top Piyawat นะครับชื่อเล่นชื่อท็อปครับผลงานที่ผ่านมานะครับก็เคยมีซีรีส์ครับเรื่องบังไม่เอิญนะครับปีที่แล้วนะครับสามารถรับชมได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวก็จะมีผลงานเพลง2เพลงนะครับชื่อเพลงว่าใจเลี้ยวแล้วก็อีกเพลงนึงคือเหงื่อไหลครับส่วนผลงานปีนี้ก็จะมีซีรีส์ประมาณ3เรื่องนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์ของพี่กุ้งด้วยพี่เอ๋ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็มาร่วมงานขึ้นเวที Idol Exchange บ่อยอยู่แล้วนะครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมโชว์โปรเจกต์นี้ครับเพราะน้องๆทุกคนเก่งแล้วก็น่ารักทุกคนเลยครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
มีอะไรอยากแนะนำเด็กฝึกไหมคะหรือน้องๆรุ่นใหม่
ก็นอนเยอะๆครับแล้วก็กินน้ำบ่อยๆเพราะว่าเวลาร้องเพลงอ่ะ จะใช้คอเยอะถ้าเรากินน้ำน้อยเนี่ยอาจจะทำให้เจ็บคอได้นะครับแล้วก็ขยันฝึกซ้อมครับแล้วก็มีวินัยในตัวเองครับผมรับรองว่า ทุกคนสามารถพัฒนาได้ครับ
เห็นบอกว่าปีนี้จะมีซีรีส์3เรื่อง
ประมาณนะ
มีเรื่องอะไรบ้างคะอธิบายได้ไหมคะ
โอเคก็เรื่องแรกนะครับขอพูดเรื่องเดียวก่อนแล้วกันนะที่
ได้ค่ะเรื่องนี้ได้
โอเค เรื่องที่ตอนนี้นะครับก็ประมาณเดือนกลางปีฮะก็จะมีเรื่องทุกๆเธอที่รักนะครับเป็นซีรีส์แนววายนะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะทางช่องทางต่างๆนะครับพิมพ์ว่า Every You Every Me หรือว่าทุกๆเธอที่รักครับ
รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นซันครับ
character ประมาณไหนยังไงบ้าง
ตัวซัน character จะเป็นผู้ชายอบอุ่นครับเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับทุกคนนะฮะเหมือนพระอาทิตย์ดวงหนึ่งแล้วก็มีความร่าเริงสดใสครับเป็นคนคิดบวกไม่ค่อยคิดลบเท่าไหร่ครับ
พี่ถามหน่อยเด็กสายวายเกิดเยอะมากๆเลยเรากลัวไหมว่าแบบคนจะจำเราไม่ได้หรือกระแสเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆผมรู้สึกว่าผมดีใจมากกว่าครับที่ ซีรีส์วายพัฒนาไปไกลแล้วก็เปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ทุกคนก็หรือว่าผู้คนดูเนี่ยสามารถรับชมได้ผลงานมากมายแล้วก็หลากหลายนะครับผมรู้สึกว่า ดีใจมากกว่าที่จะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาเป็นคู่แข่งเราจริงๆมันไม่ได้คู่แข่งหรอกครับคือมันอยู่ที่รสนิยมคนชอบว่าชอบแบบไหนก็เลือกรับชมแบบนั้นนะครับแต่ก็อย่าลืมดูทุกๆเธอที่รักด้วยนะครับ
กลัวทุกคนติดภาพเราในเป็นแบบแนวซีรีส์วายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆถามว่ากลัวไหมก็ใจหนึ่งก็ไม่ได้กลัวครับเพราะถ้าสมมติเขาติดภาพเราเป็นซีรีส์วายอย่างเงี้ยก็แปลว่าเราเล่นเราเขาอินใจกับเราเนาะเขาก็ชอบเราในตัวละครแบบนั้นครับแต่ว่าความคิดของผมก็คือเราเป็นนักแสดงครับเราสามารถรับได้ทุกบทบาทไม่ว่าเราจะเป็นเล่นกับผู้หญิงหรือว่าเล่นกับผู้ชายนะครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตาม character ที่เราได้รับงานมา
กระแสตอบรับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ซีรีส์ออกไปหรือว่าตอนนี้คนรู้จักมากขึ้นมากน้อยยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับจากซีรีส์เรื่องแรกใช่ไหมครับก็ค่อนข้างดีครับก็คนรู้จักมากขึ้นเวลาเจอแฟนคลับเนี่ยเขาก็จะทักว่าเฮ้ย คุณบุตรอะไรเงี้ยเพราะผมได้เป็นบุตรเนาะเรื่องนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะถามว่า Energy อ่ะเพราะว่าตัวละครตัวบุตรเนี่ยจะใช้ energy เยอะนะครับเพราะว่าถามว่าเอา energy มาจากไหนอะไรเงี้ยไม่เหนื่อยหรออะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีครับที่มีคนจำได้นะครับเวลาไปงานต่างๆ ก็จะมีคนแซวๆบ้างอะไรครับก็รู้สึกดีครับ
อนาคตจะได้เห็นนอกจากซีรีส์วายแล้วเราจะได้เห็นผลงานอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ๋ออนาคตก็อาจจะมีซีรีส์ชายหญิงครับ ใช่เรื่องหนึ่งนะ
น่าจะได้ติดตามชม
ใช่ใช่
ฝากนิดนึงค่ะผลงานแล้วก็ติดตามเราได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ยังไงก็ฝากท็อป Piyawat ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ สามารถติดตามผมได้ที่ IG นะครับ Instagram นะครับ TPPIYAWAT ครับ ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ